ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแย้จะมาเมาส์มอยในฐานะมนุษย์แฟนที่มีแฟนเป็นอุ๋งแบบนี้นะ เรื่องความสะอาดของแฟนเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ มันส่งผลต่อชีวิตโค โอเคปะไหนดมซิเช็คหน่อย อือหือ หอมจ้ะหอมนะ อืมคือด้วยความที่อุ๋งเป็นตำรวจอ่ะ นางต้องใส่เครื่องแบบที่แบบรัดๆหนาๆ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศไง ต้องออกมาเจออากาศข้างนอกเงี้ย โอ้โห สงสารก็คือเมือกไปเลยเปียกแฉะกันสุดฤทธิ์ คือนอกเหนือจากปัญหาความไม่สบายตัวแล้วเนี่ย มันยังมีอีกสองปัญหาที่ตามมาแบบจุกๆ แน่นๆ นั่นก็คือ
กลิ่นอุ๋ง แล้วก็สิวเต็มหลังเลย
อุ๋งอุ๋งแบบดูภาพดู present
กลิ่นอุ๋ง เชาเชา
ก็คือมันจะมีกลิ่นตัวนิดนึงแหละก็มีตามธรรมชาติของมนุษย์ แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความรักเป็นเกราะคุ้มกัน
ใช่ เกาะกัน
ดังนั้นแบบเวลาเราดมอย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นแบบไขมันเหงื่อๆเราก็ happy ไง
ล่ะ
ต่อให้แฟนเราเหม็นเน่าเละเฟะยังไงก็หอมสำหรับเรา ถ้าคนอื่นได้กลิ่นอ่ะมันเสียบุคลิกภาพอ่ะมันทำให้กลายเป็นแบบคนที่น่ารังเกียจอ่ะน่ารังเกียจอ่ะน่ารังเกียจอ่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะที่แยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาเลยก็คือสิวที่หลัง เอาตรงๆคือแบบมันก็ไม่ได้เป็นคนใส่ชุดเปิดหลังราตรีอยู่แล้วนึกออกปะ <laughs> แต่ว่าการมีสิวที่หลังมันถึงรู้สึกไง
ไม่เคยรู้เลย
คือนางไม่เคยรู้เลยจนแบบว่ามีแฟนเป็นเราอย่างเงี้ยนางถึงรู้ว่าแบบมีสิวที่หลัง แล้วทีเนี้ยจริงๆแล้วคือเราเป็นคนชอบบีบสิวมาก นอกจากดูคลิปบีบสิวแล้วก็ชอบบีบสิวให้แฟนด้วย คือแบบบนห้องนอนคืออุปกรณ์พร้อม มีความสุขมาก แต่เอาตรงๆนะ ไม่มีสิวอะก็น่าจะดีกว่า
ดีกว่า
โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงอะแล้วมีสิวที่หลังอะมันก็จะแบบแอบเสียบุคลิกนิดนึงเนาะ
โชว์หลังไม่ใช่โชว์สิว
โอ้เล่นไม่รู้เรื่อง สุดท้ายจากด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเป็นคุณหมอใช่ปะเราก็เลยปรึกษาว่าแบบเออทั้งกลิ่นทั้งสิวอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วนะ แม่กับป๊าก็บอกว่าลองใช้ Asepso ดู แต่เราก็รู้จักอยู่แล้วว่า Asepso อ่ะมันคือสบู่ก้อน
สบู่
ซึ่งมีมาแต่ช้านานและเคยเห็นขายในซูเปอร์ แล้วก็ที่บ้านก็มีวางอยู่ตลอดตลอดนะ
กล่องแดงๆเหลืองๆพ่อแม่เขาก็ใช้นะเออแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาไงพ่อแม่เขาก็ไม่เคยบอก
โอ๋งพ่อแม่รังแกฉัน <laughs> ก็เลยมาแนะนำให้เราสองคนใช้ แต่มันเป็นสบู่ก้อนไง คือเด็กอย่างเราอ่ะ มันเติบโตมาพร้อมกับสบู่เหลวอ่ะ เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไอเราก็หวังว่า
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
สักวันต้อง สัก วัน ที่ Asepso เนี่ยเขาผลิตสบู่เหลวมา ก็เลยลองไป search ใน Facebook Asepso Thailand ทุกคนคือคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า Asepso ดีงามพระรามแปดมากใช้ดีสุด peak สุด และล่าสุดเขามีเป็นครีมอาบน้ำแล้วจ้า ก็คือสบู่เหลวนั่นเอง ไหนโชว์ดิ
บอกเลยว่าดีมากนะต้องพกติดตัวไว้ตลอดเลย
ทำไมอะ พกติดตัวได้ไงสบู่
อ้าวไม่เชื่อ
เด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  เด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 ชวิง Asepso แบบครีมอาบน้ำดีใจอะอุ๋ง
ของเขา
อ้าวอะไรเขาเป็นคนซื้อมาให้แล้วนอกเหนือจากสูตร original แบบนี้แล้วนะเขายังมีอีกสองสูตรด้วย
มีอีกสองสูตรเลยเหรอ
อย่าก็คือ Hygienic Fresh ไหน
Hygienic Fresh ใช่ไหม
โชว์ซิ
เขาต้องล้วงอยู่แล้วใช่ไหม
ล้วงติดตัวไว้ใช้อุ่นใจเด้อ
แต่แด
Hygienic Fresh อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะมีมังคุดด้วยนะตรึงแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรโปรดของอุ๋งเลย
ง มีอีกสูตรใช่ไหม
คือสูตรไปงานแต่ง
เอิ่มคนละสูตร
อ๋ออ่ะสูตรไหนจะอุ๋ง
สองหนึ่งสองสองสองสี่
นั่นมันสูตรคูณ
อ่ะไม่ต้องเล่นละมาล้วงล้วง
แตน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 
แตนแตน
Soothing Cool มาเอาระนาบเดียวกันหน่อยสิอุ๋งระวัง reflect อารมณ์หน่อยเราต้องแบบว่ามีความเป็นเน็ตไอดอลในตัวถ้าอย่างนี้ไม่ได้ต้องอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆอ่ะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปเหมือนกับว่ามี
อารมณ์ไหน นะ อย่างงี้
dolly กำลัง pan เข้าสู่ผลิตภัณฑ์ Asepso ของเราโอ้ม reflect
อ่า
เนี่ยแล้วขวดละแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นแต่ให้ปริมาณมากถึงห้าร้อยมิลลิลิตรราคาดีงามมากชอบ love แล้วอุ๋งชอบสูตรไหนจ๊ะ Soothing Cool ทำไมอะอุ๋ง
Shooting ครู สวัสดีครับคุณครู
อุ๋งนั่นมันครูเล่นไม่รู้เรื่อง
อาบแล้วมันรู้สึกว่าสะอาดล้างออกง่ายฟองเยอะกลิ่นแบบสดชื่นสะอาดสะอาดที่สำคัญคือสูตรนี้คือเย็นหลังจากกลับมาจากทำงานและอาบน้ำด้วย Asepso Shooting Cool แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าสดชื่นเหมือนรู้สึกว่าเกิดใหม่แบบอย่างนั้นเลยนะสดชื่นขึ้นมาอีกครั้ง
อือหือ
พร้อมที่จะทำกิจกรรมอะไรอื่นๆต่อไป
กิจกรรมอะไรบ้าง แต่ดีจริงๆ คือกลิ่นตัวอุ่งลดลงจริงๆ แล้วพักหลังมาแบบสิวที่หลังนางก็แบบไม่ผุดขึ้นใหม่แล้วอะแต่ก็ยังเหลือพวกรอยแบบรอยเก่าอยู่นะ
มันต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะให้ Asepso เนี่ยขจัดสิวที่หลังเขาออกไป
เออ เขานี่ love original มากๆ คือพอใช้แล้วรู้สึกมันดีจริงสมคำล่ำลือที่ทุกคนพูดถึง อาบแล้วรู้สึกตัวสะอาด แล้วกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นอนามัยสะอาดสะอาดเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลนะนึกออกปะแล้วที่ชอบมากอีกอย่างเอาใจสาวๆ ก็คือฟองเยอะหนานุ่มฟินๆ เกือบกินเข้าไป เออ แต่ว่าล้างออกง่ายมากเลย คือยาชอบล้างแล้วแบบเออรู้สึกว่ามันหมดแล้วอะไรไม่ต้องลื่นมาก ถ้าลื่นมากก็ไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวอุ่งจะล้ม
บ้า
หล่อลื่นเล่นไม่รู้เรื่องเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับแย้ที่แย้ทดสอบกับตัวเองคือ ยอมรับว่าเป็นมนุษย์มีกลิ่นเต่าต้องแบบว่าใช้พวกลูกกลงลูกกลิ้งอะไรอย่างงี้ตลอดเวลานะคะ ก็รู้สึกว่ากลิ่นตัวเนี่ยลดลงด้วย เออ มันช่วยได้จริงมันได้ สรุปแล้วนะจ๊ะ คือ Asepso เนี่ยน้องเขาจะช่วยชำระล้างพวกแบคทีเรีย เชื้อโรคต่างๆนะ รวมไปถึงช่วยลดกลิ่นกายของเราด้วย อันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาพวกโรคผิวหนังต่างๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกสิวผดผื่นคัน หรือว่าน้ำกัดเท้านางก็ช่วยได้นะจ๊ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนต้องอยากได้ Asepso ไปครองแล้วนะคะ ก็คือหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป หาซื้อง่ายมาก แล้ว Asepso เนี่ยนะเขายังมีสบู่ก้อนและครีมอาบน้ำอีกหลายสูตรเลย แต่ใครตอนนี้ที่ยังไม่อยากออกจากบ้านนะคะขี้เกียจไปไหนก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านที่ Shopee ได้เลยจ้าขวดละร้อยเก้าสิบห้าบาทคุ้มเวอร์ใช้ได้นานไปอีก และสุดท้ายนี้นะคะ อุ๋งจะอวยพรให้กับเราค่ะ ว่ามา
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีโชคมีชัยปลอดภัยไร้กลิ่นตัวกันทุกคนเลยนะครับ
ใครที่กลัวจะมีกลิ่นตัวก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะว่าเรามี Asepso สุดนี้ ค่ะ โอ่งล้อเลียนเขาเหรอ อุ๋งอ่ะเหมือนลีมินโฮเลยอ่ะ